ในช่วงของ Nine Knowledge นี้เนี่ยนะคะมีข่าวสารดีๆสำหรับผู้ประกอบการทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน แล้วก็ผู้ประกอบการ SME งานนั้นคืออะไรคะพี่พลคะ
ครับงานนั้นก็คืองาน SME-GP Day นะฮะรัฐพร้อมซื้อ SME พร้อมขาย
ค่ะ
นะสำหรับโอกาสใหม่ๆที่จะเข้าถึงตลาดการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐง่ายยิ่งขึ้นเพราะว่าในงานเนี่ยรวบรวมทั้ง สินค้าบริการเป็นร้อยบูธเลยนะฮะทั้งหน่วยงานของรัฐต่างๆที่จะมาสนับสนุนให้
ค่ะ
SME หรือว่า Micro SME เนี่ยเข้าสู่ตลาดของรัฐได้แล้วก็มีการให้คำปรึกษาต่างๆบริการดีๆจากธนาคารชั้นนำนะฮะจะมีกลุ่มอุตสาหกรรมที่มุ่งเป้าด้วยนะ
อืม
อุตสาหกรรมดิจิทัล
ค่ะ
กลุ่มอุตสาหกรรมเครื่องมือแพทย์และก็กลุ่มอุตสาหกรรมการบินพร้อมกับกิจกรรม Business Matching เชื่อมโยงพันธมิตรทางการค้าระหว่างกันด้วยนะฮะ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นงานดีๆที่ทางสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่าสสวก็เชิญชวนสำหรับผู้ประกอบการทั้งหน่วยงานภาครัฐแล้วก็เอกชนนะคะรวมถึงผู้ที่สนใจไปเข้าร่วมงานนี้ค่ะงานนี้จะจัดขึ้นนะคะในระหว่างวันที่ 19 ถึง 21 สิงหาคมนี้เวลาตั้งแต่ 10 โมงเช้าไปจนถึง 2 ทุ่มเลยค่ะที่ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานีอาคาร 6 นะคะใครที่สนใจเพิ่มเติมก็สามารถโทรไปสอบถามได้นะคะ 02 105 4778 02 105 4778 ต่อ 6000 หรือว่าเข้าไปใน LINE Official ก็ได้ค่ะ @ThaiSME แล้วก็ขีด GP นะคะก็ไปหาความรู้เพิ่มเติมกันได้นั่นเองค่ะเอาละค่ะวันนี้รายการของเราเนี่ยนะคะหมดเวลา